พามาดูความคืบหน้านะครับในการตามหาความจริงว่าตกลงแล้วรัฐบาลขาดทุนไปเท่าไหร่กันแน่ในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเมื่อวานนี้คุณวราเทพรัตนากรนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ได้รับการบ้านมาจากที่ประชุมครม.ให้เป็นผู้ไปรวบรวมตัวเลขทั้งหมดมาแล้วเสนอต่อที่ประชุมครม.ก็มีการเรียกประชุมทันทีนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงพาณิชย์รวมถึงคณะอนุกรรมการด้านการปิดบัญชีแต่ปรากฏว่าทางคุณสุภาปิยจิตติในฐานะประธานคณะกรรมการชุดนี้ไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับเพราะว่าติดภารกิจไปต่างประเทศแต่ทุงคุณวราเทพก็บอกนะครับว่าจะมีการเรียกคุณสุภาเนี่ยมาให้ข้อมูลภายใน สองถึงสาม วันนับจากนี้ไปครับส่วนตัวเลขหลักๆนะครับที่เขาต้องการหาคำตอบให้ได้เพื่อที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ให้ทันในวันอังคารหน้ามีอยู่สี่ตัวครับตัวแรกก็คือปริมาณการรับจำนำข้าวตกลงแล้วมีกี่ตันตัวเลขที่สองก็คือการระบายข้าวระบายออกไปแล้วเท่าไหร่ตัวเลขที่สามก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นมีเท่าไหร่กันแน่และตัวเลขสุดท้ายคือผลการขาดทุนมีมากน้อยแค่ไหนยืนยันด้วยว่าจะไม่มีการแก้ไขตัวเลขแน่นอนครับและคิดว่าข้อมูลที่ได้มาน่าจะใกล้เคียงกับที่กขชนั้นมีการประมวลเอาไว้เบื้องต้นและพอพูดถึงการประชุมกขชนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้สำหรับการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เองก็มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ล่วงหน้านะครับโดยมีการเรียกประชุมการเป็นการภายในของกระทรวงเพื่อที่จะมีการสรุปตัวเลขที่ได้มาจากคณะอนุกรรมการปิดบัญชีเสนอต่อที่ประชุมกขช โดยเฉพาะสถานการณ์การรับจำนำในปัจจุบันโดยมีรายงานจากที่ประชุมบอกนะครับว่าการรับจำนำข้าวเปลือกปี ห้าห้าห้าหก เนี่ยรัฐบาลมีปริมาณข้าวที่เข้าร่วมโครงการประมาณ สิบสี่ล้านสามแสนตันใช้เงินไป สองแสนสองหมื่น ล้านบาทอันนั้นคือรอบแรกส่วนรอบที่สองของฤดูการผลิต ห้าห้าห้าหก มีการดำเนินการและมีข้าวเข้าร่วมโครงการอีก สี่ล้านสี่แสนตันใช้เงินไปประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทแล้วนะครับ
ดิฉันพามาดูความคืบหน้าของการเข้าไปซื้อกิจการหลังจากที่ทางด้านของ ซี พี โอ เซเว่น อีเลฟเว่น ไปซื้อแมคโครนะคะวันนี้จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อที่จะลงมติซื้ออย่างเป็นทางการในราคาที่มีการตั้งโต๊ะรับซื้อที่
อืม
เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทต่อหุ้นนะคะล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยถึงแผนการลงทุนนะคะหลังจากที่ทางบริษัท ซี พี โอ นั้นเตรียมที่จะซื้อกิจการของสยามแมคโครอย่างเป็นทางการคิดเป็นเม็ดเงินรวม หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทก็จะมีการซื้อในส่วนแรก ร้อย หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านหุ้นนะคะคิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะจากบริษัท เอส เอช วี Netherlands บี วี เจ้าของแบรนด์แมคโครผู้ถือหุ้นใหญ่ในราคา เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะเม็ดเงินตรงก้อนนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน พันห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาทค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ภายหลังการซื้อหุ้นจำนวน แปดสิบห้า ล้านหุ้นจากผู้ถือหุ้นรายย่อย ราคาเท่ากัน เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ มูลค่าประมาณสัก หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท โดยแหล่งที่มาของเงินทุนในการเข้าซื้อหุ้นในครั้งนี้ จะมาจากธนาคาร แปด รายที่จะปล่อยกู้ให้ มีธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทยนะคะ สาขาประเทศสิงคโปร์ สาขาประเทศไทย แล้วก็ซูมิโตโมแบงกิ้งด้วย รวมไปถึงธนาคารฮ่องกงเซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะ และภาพรวมของธุรกิจหลังจากที่จะเข้าซื้ออย่างเป็นทางการ หลังจากที่จบการประชุมผู้ถือหุ้นในช่วงบ่ายของวันนี้แล้ว เขาบอกว่าเตรียมที่จะมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยตั้งเป้าขยายกิจการในแบรนด์ของแมคโครในต่างประเทศนะคะ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีหน้าไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประมาณ เจ็ดถึงสิบ สาขาต่อปี สิบห้า ปีตั้งเป้าขยาย หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ โดยจะใช้เม็ดเงินลงทุนสาขาละ ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ รวมทั้งที่ดินก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากปัจจุบันมีสาขา ห้าสิบเจ็ด สาขานะคะ นอกจากนี้ค่ะ เขาเตรียมที่จะมีการผลักดันให้มีการลงทุนขยายสาขาในหลากหลายประเทศค่ะ อย่างเช่นในบริเวณใกล้เคียงบ้านเรากัมพูชาลาวพม่าแล้วก็เวียดนาม ตั้งเป้าทั้งหมด สิบห้า ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขา ส่วนที่ดินที่เป็นของแมคโครแต่เดิมนะคะ แล้วก็มีการซื้อมาในครั้งนี้ด้วยก็จะมีการนำมาเพิ่มมูลค่าเพื่อให้ธุรกิจในด้านของการค้าส่งค้าปลีกนั้นเติบโตควบคู่กันไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนอย่างคุ้มค่า ถ้าหากว่ามีการเพิ่มมูลค่าที่ดินควบคู่ไปกับการเดินหน้าขยายสาขาด้วย ก็ถือว่าเป็นก้าวของ ซี พี แอล เลยทีเดียวนะคะ ในการซื้อกิจการแมคโครในครั้งนี้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครมีหุ้นแมคโครอยู่ แล้วก็เอาไปขาย ซี พี โอ ช่วงนี้ได้เงินสดมา มีโอกาสซื้อของถูกได้อีก
เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด
โอ้
บาทใช่ไหมหน้ากระดานตอนนี้รู้สึกว่าจะต่ำกว่าราคารับซื้อ
ใช่ฮะ
ยี่สิบ บาท
ก็พอสมควรนะ
นะคะ ก็อาจจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่อาจจะทำกำไรได้ในช่วงภาวะหุ้นขาลงแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วครับ กลับมาพบกับผมโมไนและคุณธนวันได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้ตอน สิบโมงเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ